สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเล่นเกม Roblox กันนะคะ Roblox ใช่ไหม เราจะมาเล่นเกมในโหมดที่ชื่อว่าNatural Disaster ก็คือโหมด เอาตัวรอดจากมหันตภัย ธรรมชาติทั้งหลายนะคะ เราเข้าไปดูเราเห็นเมเซอร์เขา cast เราแบบอุ๊ยอยากเล่นน่ะ ปกติคือเกมนี้คือแบบโอ้ภาพไม่สวย จะไม่ค่อยอยากเล่น แต่ว่าดูฟังก์ชันดูอะไรพวกนี้เรารู้สึกว่าเอ้ยเขาทำมาน่าเล่นน่ะ Happy Home เราเล็งบันไดไว้ก่อนนะ ว่า อยู่ตรงไหนเผื่อน้ำท่วมขึ้นมาเราจะได้ปีนขึ้นไปได้ทัน เอ๊ะด่านนี้นี่มันมีทางเข้าบ้านทางอื่นไหม เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เห็นคนปีนมา อยากปีนขึ้นไปตรงหลังคาไม่มีอะ อะไรอะกลัวจะเป็นสึนามิอะดิมันขึ้นไปได้ไงวะ เฮ้ยมันขึ้นไปได้ไงอะ อ๋อเขาบอกว่าให้ไปไกลๆจากบ้านเรือนเพราะว่าแผ่นดินไหว แผ่นดินไหวแผ่นดินไหว นี่แผ่นดินไหวเราต้องกระโดดนะคะ วู้ฮู้ คอยจับจังหวะว่าจะมีของอะไรลอยมาใส่หัวเราหรือเปล่า ถ้าเรายืนอยู่เฉยๆเราก็จะแบบไปตาม กระแสแผ่นดินไหว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก เฮ้ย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  สบายสบาย สบายสบาย อยากจะรู้ว่าไอ้คนข้างบนมันจะตายไหม มันจะมีคนหนึ่งบนหลังคาสังเกต จะรอดไหมเอ่ย ยังอยู่คนข้างบนหลังคายังอยู่เลยอะ เฮ้ยเขารอดว่ะ <laughs> เอ๊ะนี่ด่านอะไร ด่านอะไรเอ๊ะด่านอะไร ข้างหลังมีอะไรให้ไปไหม อ๋อก็เป็นทางเข้าเหมือนกัน เรา ขึ้นไปหน่อยก็ดี สักชั้น2เนาะเผื่อสึนามิมาเผื่อน้ำท่วมจะได้หนีทัน ไฟไฟไฟ ไฟมาไฟมา ไฟมาเราต้องอยู่ข้างนอกเห็นแม่บอกแล้วบอกแล้วอย่าไปอยู่ใกล้ตึกเกินไป ไอ้พวกที่อยู่ข้างบนนี่จะลงมากันทันไหม <laughs> ลาก่อย ลาก่อยนะเพื่อนๆเดี๋ยว เราอยู่ต้องดูว่าเราอยู่ในระยะแบบว่า ระยะตึกมันจะพังมาใส่หรือเปล่า ลาก่อย <laughs> ดู เฮ้ยเรากลัวตึกมันจะพังมาใส่เราอะ เดี๋ยว ตึกมันพังต้องพังไปทางนู้นสิ ต้องเอียงไปทางนู้นใช่ไหม เอ้ย เอ้ยอย่าโดนอย่าโดนฉัน อย่าโดน อะ อะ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  ข้างบนกันยังมีชีวิตรอดกันอยู่นะ <laughs> ยังกับมดเลยอะโอ้โหตัวแตกกระจาย เห็นไหม วิคนนั้น โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ยลาก้อย ฮ่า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  จะรีบขึ้นไปทำไมคะ ชื่อฉัน ติดอันดับติดอันดับอยู่ <laughs> มีอันนู้นมา มีก้อนเมฆมา มีก้อนเมฆมา หลบค่ะหลบ ทำตัวเนียนกับเสาไว้ ตามมุม ทำตัวเนียนๆกับมุมเข้าไว้ รอคอยว่า วันนี้จะ เป็นอะไร อะไร ภัยพิบัติอะไรเนาะ แฟลตน้ำท่วม น้ำท่วมน้ำท่วม น้ำท่วม น้ำท่วมเราจะไปไหนอะ น้ำท่วม เฮ้ยเราได้สูงที่สุดคือเท่านี้ <laughs> เราลองได้เท่านี้ เราไม่มีที่ไปแล้ว ได้โปรด อย่า เอ้ย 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 เดี๋ยวสิ โอ๊ย ฉันจะไปไหนอะ ไม่ได้อะ ตาย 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 อุ้ย เสา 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 โอ้โห เฮ้ย เราว่าเราได้ location ที่มันโอเคแล้วนะเว้ย มันเป็นเพราะแบบโครงสร้างไม่ดี เอาใหม่เราไม่ยอม เราไม่ยอม อันนี้ใช่ไหม อันนี้ยังไงก็ ขอขวางโลกนิดนึง จะขึ้น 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 โอ้ย ฉัน เฮ้ย ฉันอยู่สูงเกินไปหรือเปล่าวะ เฮ้ย เรากลัวเราอยู่สูงเกินไปอะ <laughs> ไอ้นั่นมันติดเราตาย เหมือนแกล้งชาวบ้านยังไงก็ไม่รู้ เฮ้ย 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 เขาบอกว่าให้อยู่ในที่ร่ม ที่ร่ม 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 เฮ้ย เข้าบ้านไม่ทัน เราไม่น่าขึ้นที่สูงก่อนเลยอะ เอาแอปเปิลให้เราเหรอ อุ๊ย เป็นคน cast เกมเหมือนกันเหรอ อันนี้นะคะ เราจะอยู่ในบ้านก่อนดีกว่า รู้สึกแบบว่า ยังไงดีวะ เลือกไม่ถูก เฮ้ย เหมือนกับเป็นเห็ด ลูกเห็บตกเลยอะ เข้าบ้าน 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 วืบ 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 มุมนี้เลย ที่ประจำ เฮ้ย เหมือนมันไม่บอกใช่ไหมว่ามีอะไร เป็นลูกเห็บตก อ๋อ เหมือนกับแบบว่าเป็นภัยหนาวหรือเปล่า เขาบอกว่าให้หาที่อุ่นๆนะคะ เนี่ยอุ่นสุดแล้วเนี่ย ข้างนอกมีพายุหิมะแน่เลยอะ ลมแรงด้วย เฮ้ย เฮ้ย กำแพงพังแล้วว่าฝั่งนู้นอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมกำแพงนี้ขาวๆอะ เอา ทางนู้นพังแล้ว ตรงนี้โอเคอยู่ <laughs> โอเคนะ โอเคนะ ตรงนี้ปลอดภัยค่ะ 100% ด่านนี้มีคนรอดเยอะด้วย ด่านนี้อีกแล้ว ดูสิ มีท้องฟ้า เฮ้ย ถ้าสมมติว่าน้ำท่วมนี่มันขึ้นไปยังไงวะ อยากจะขึ้นบนหลังคา แต่เหมือน อุ๊ย ไอ้นั่นมันขึ้นได้ว่ะ ไอ้เนี่ยมันขึ้นได้ มันขึ้นยังไง มันขึ้นไปยังไง มันมีช่องให้ขึ้นเหรอ อ๋อ นี่ไง เออ มีทางให้ขึ้นจริงด้วย งั้นเราจะขวาง ให้สึนามิ สึนามิ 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 สึนามิมา เราต้องมาอยู่ที่สูงๆ เฮ้ยนาย เราขอต่อหัวขึ้นไปหน่อย โอเค กลัวอย่างเดียวคือมันพังอะ บ้านพัง ตายละ สึนามินี่ เท่าที่เคยเล่นนะ ไม่เคยรอด ไม่เคยรอดเลย เดี๋ยวนะ แย่ แย่แล้ว แย่แล้ว ฉันว่าบ้านพังแน่เลยอะ เฮ้ย ดูไอ้เสื้อเหลืองข้างล่าง ลาก่อยนะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย ทำไมเรากระโดดออกมาขนาดนี้ เฮ้ย เราว่าเรารอดเราไม่ใช่หรอ <laughs> ทำไมอะ เฮ้ย ข้างบนนั้นมันปลอดภัยไม่ใช่หรอ อ้าว ไอ้เสื้อเหลืองคนนั้นยังอยู่หรอ อยู่ได้ไงวะ เออ สึนามิยังไม่เคยผ่านเลยอะ ฉันจะต้องผ่านพ้นสึนามิไปให้ได้ อะ มีคนรอดแค่คนเดียว ต่อไปเป็นสกายทาวเวอร์ตึกสูง อะไร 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 ไฟไหม้เธอ ขอให้ไฟไหม้เธอ <laughs> บอกว่าอย่าไปยืนอยู่บนที่สูง อย่ายืนอยู่ที่กลางแจ้ง แล้วก็ที่สูงนะคะ ให้อยู่ทางใต้ เราก็ต้องอยู่แต่ชั้นหนึ่งเนี่ยแหละ ชั้นหนึ่งตรงไหนดี ประมาณนี้แล้วกัน เรากลัวอย่างเดียวกลัวตึกพังว่ะ เฮ้ย ไอ้นั่นมันไม่กลัวเลยอะ เราว่าตรงคานประตูนี่โอเคสุดละ เฮ้ย ไอ้คนข้างนอกมันไม่กลัวเลยอะ ตึกจะถล่มไหม ตึกจะถล่มไหม เฮ้ย ตกกระจาย เฮ้ย ไม่นะ โอเค ด่านนี้มีคนรอดเยอะเลย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว นายช่วยเราหน่อย เฮ้ย ท่าหามากเลยอะ ท้องฟ้า ลม ลมชัว ลมชัว อะไรเกี่ยวกับลมลมเนี่ย แน่ๆเลย ห้องนี้ห้องอะไรอะ มีห้องเรียนหนังสือ ขอนั่งข้างหน้า นั่ง นั่ง นั่งไม่ได้อะ เอ้า พายุ ทอร์นาโด มาเกิดตรงหัวเราพอดีเลยอะ เฮ้ย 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 ยังรอด เฮ้ย ฉันยังมีชีวิตอยู่ เฮ้ย ฉันยังมีชีวิตอยู่ <laughs> ฉันยังมีชีวิตอยู่ เฮ้ย ไอ้นั่นอะ มันขึ้นได้ยังไงอะ เฮ้ย เราอยากมีแบบคนนั้นอะ เดี๋ยวเฮ้ยเราอยากลอยได้อะ ทำไงวะ ไม่น่าฉันกลายเป็นอย่างนี้แล้วอ่ะ หัวหายหัวหาย ใครเอาหัวฉันไป หัวเสือฉันเมื่อคืนเดี๋ยวนี้ เฮ้ย อะไร ฉันรอดแล้วนะ เวรกรรม ต่อไปด่านเซิร์ฟอะไรสักอย่างหนึ่ง ด่านนี้ เราควรจะไปอยู่ใกล้ๆบ้านดีกว่า ดีที่สุดโอ้ยมาเร็วมากเลยเมฆอะ เข้าก่อนเข้าก่อน นี่ยืนตรงนี้นะคะ เพื่อดูทิศทาง ว่า จะเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเราอยากได้ลูกโป่งอ่ะ เกิดอะไรขึ้นนะ หาที่กำบัง หาที่อบอุ่นกำบัง นี่เลยนายอยู่ด้วย นี่ฮะของมาอัดตรงเนี้ยโอเค นาย cast เกมเหรอเรา cast ไปด้วยกัน ไหม เรามา cast ด้วยกันไหมนายบันไดมันหักใช่ไหม มันหักแบบได้มุมพอดีเลยใช่ไหม เราโอเคไหมเนี่ย เราว่าเราโอเคนะ หรือเปล่าวะ เดี๋ยว นาย เราไม่โอเคแล้วเราไปดีกว่า เราไปดีกว่า <laughs> เราเกาะอยู่ตรงนี้โอเค <laughs> เฮ้ยใครถีบเรา เฮ้ยตรงนี้หนาวอะ ตรงนี้โอเคกำแพงอบอุ่น กำแพงนี้ไม่มีหิมะนะกำแพงนี้อบอุ่น อยู่ได้อยู่ได้ คืออยากจะเจอสึนามิอีกสักรอบหนึ่งมันจะ work มากเลยอะคือแบบฉันอยากจะรอดจากสึนามิอะ ด่านนี้ คือด่านอะไร ขึ้นไปได้ไหม เฮ้ย เฮ้ย นาย เฮ้ย เฮ้ย แต่มีคนบางส่วนก็หนีเข้าไปในนั้น อมเพียงหอยน้ำท่วมทีเถอะ เฮ้ย เฮ้ย อันนี้โอเคไหม <laughs> ตรงนี้โอเคไหม เฮ้ย ตรงนี้ โอเคไหม <laughs> เฮ้ย เราว่าตรงนี้ได้นะ <laughs> เฮ้ย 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 ตรงนี้พังแล้วนะ เสาพังแล้ว <laughs> มีอันนี้บังให้อยู่ เออ นายมาอยู่บนหัวเรา ดีดีดี ตอนนี้ช่วยหน่อย เอ้า เวละ เวละ เฮ้ย ทำไมคนข้างๆเราพากันตายวะ เฮ้ย แต่เราโอเคว่ะ เฮ้ย เราโอเคมากเลยอะ คือจุดที่เราอยู่มันโอเคมากเลยอะ <laughs> โอเค สึนามิ สึนามิ โอ้ย เดี๋ยว สึนามิ สึนามิเหรอ ตาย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  สึนามิ เอาไงดีวะ ไม่เคยรอดเลย สึนามิ นายว่ามันได้เหรอ นาย เฮ้ย เรารู้สึกว่า <laughs> รู้สึกว่า เรากลัวยังไงก็ไม่รู้ คือมันแรงมากอะนะ มาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เรารอดอะ เรารอดอะ เรารอดจากสึนามิ วินายเราขอบคุณมาก <laughs> โอ้สึนามิเหรอ ไม่กลัวแล้ว ฉันไม่กลัวแล้ว เดี๋ยวเราจะเล่นด่านนี้ด่านสุดท้ายนะคะ แล้วก็ถ้ายังไงก็ถ้าเจอด่านไหนที่น่าสนุกก็จะเอามาเล่นอีกให้ดูกัน พอดีด่านนี้ตอนแรกว่าจะเล่นเองคนเดียวนะเนี่ย โอเค ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ เจอกันใหม่ part หน้านะ บ๊ายบาย